แล้วหาเบอร์โทรเขาไม่รู้ว่าเป็นเบอร์โทรที่จิ้มมาที่ไหน
โชว่ากินลินครับเพศเมีย
เบอร์เยไอ้คนที่เข้านา
ขนาดประมาณยี่สิบเจ็ดเซนติเมตร จากฟาร์มโอกาตะ
ก็เดี๋ยว ยิงกันไปเอาไว้วันหลัง
อ๋อมาทำไอ้นี่เบี้ย
เบี้ยยังเบี้ยเบี้ย
ใครกำลังมองหาโชว่ากินลิน
สูงอายุ หกร้อยหกร้อยหกร้อย
ที่เกล็ดกินลินสวย
ได้ไหมอ้อเดือนเท่าไหร่
ๆซูมิ เยอะๆ ดำหนักๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ
ไม่อะไรมากเพราะว่า มันอยู่เฉยๆไง
ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับโครงสร้างก็โอเคนะฮะ
แล้วเอาแค่แค่ห้าพันพอแล้ว
อัตราการโตก็ถือว่าเรื่อยๆนะครับ
อืม
อ๋อไม่ได้ทำอะไร
เป็นโชว่ากินลิน
เอออยู่ว่างๆแล้ว
เพศเมีย ที่น่าสนใจ
หาที่มา
อ๋อกรุงเทพนี่มันตกอย่างนี้เหรอตอนวันตอนเย็นตก
พอสมควรนะครับ
โอ้โหเย็นมาแล้ว
ดูใกล้ๆครับ
เออ
เย็นมาแล้ว
เออ
ตกที่หายเลยนี่ตกมา
เออแล้วบ้านเราไม่ได้ตกนะ
เฮ้ยหนาวหนาวตอนเช้า ตอนเช้าหนาว
เออตอนเช้าลมปลู เนี่ย
อืม
ตอนเช้าลมมาปลู
ครับขอบคุณครับ
ใกล้ลมหนาวอะ